นะครับก็เดี๋ยวในวันนี้ไปกันนะครับก็ไปข้างนอกกันนะครับวันนี้ ก็จะได้รู้ว่าอาหารข้างถนนพุงกางวันนี้พุงกางข้างถนนวันนี้จะไปที่ไหนกันนะครับ น้องบอสนะครับตอนนี้มากับน้องบอสนะครับแล้วก็
ก็เราถ่ายกันเองแล้วนี่
น้องปอค่ะ
น้องปอนะฮะ ขออนุญาตถอดหน้ากากแล้วนะครับ น้องปออยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ ถนนเพชรเกษมซอยยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับร้านนี้ใช้รถเข็นแล้วด้วยฮะ ปอเคยกินไหม
ไม่แน่ใจว่าเคยสั่งที่ฟู้ดแพนด้าหรือเปล่า
อ๋อ ตอนนี้มีฟู้ดแพนด้าด้วยอะครับ ครับผ่านฟู้ดแพนด้าด้วยอ๋อ
มีฟู้ด
นี่มาจริงๆมื้อเที่ยงจริงๆมีไก่ทอดด้วยนะจริงๆผมจะกินไก่ทอดแต่ตอนนี้หมดแล้ว อ๋อได้
ค่ะ
สามจานครับสามจาน ไปไปลองดูกัน อย่างที่บอกวันนี้เสียดายเพราะว่าวันนี้มาอดกินข้าวมันไก่ทอดจริงๆชอบกินข้าวมันไก่ทอดมากนะครับ
แต่ข้าวมันไก่ทอดร้านนี้อร่อย
มันจะเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มพริกไง น้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งมันจะไม่ใช่น้ำจิ้มแบบข้าวมันไก่ธรรมดา
อ๋อ
นะครับข้าวมันไก่นะ ติดไหม
เยอะมาก
โอเค ครับ
นี่ไม่มีหนังนะคะ
นี่คือนี่คือสามจานสุดท้ายแล้วนะครับร้านข้าวมันไก่หาดใหญ่ในนะครับร้านนี้ก็อย่าลืมนะครับมาแล้วก็มากินข้าวมันไก่นะก็มีชื่อร้านข้าวมันไก่ใช่ไหม
โอเค ใช่น่ากินมาก
สามจาน แล้วก็ที่บอกไปมันมีจริงๆมันมีเป็นไก่ทอดด้วยแต่ว่าอดกินมากเลยวันนี้เสียดายแต่ไม่เป็นไรเรามากินไก่ข้าวมันไก่กันนะครับก็น้ำจิ้มที่นี่คือเห็นไหมเห็นโถเบลเลอร์ไหม เนี่ยครับ โถเบลเริ่มเลยนะครับถ้าเป็นว่าร้านทั่วไปอาจจะแบบถ้วยเล็กๆกันแต่ที่นี่จัดเต็มมากโถใหญ่น่าสงสารนะ โถ
พอ <laughs> มุกอะไร
เอ้า น้ำจิ้มหมดแล้วนะครับ
น้ำจิ้มหมดแล้วนะคะ เราเรามากินน้ำจิ้มนะคะ
พอ
ไม่ได้กินข้าว
ปกติกินเผ็ดอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้เผ็ดด้วยเหรอ
เผ็ดนะ
เราไม่รู้
น่าจะเผ็ดนะเอ้าแล้วซ่านปะ
อ้าว อืมอร่อยมันก็เผ็ด
เผ็ด เผ็ดไหม เผ็ดใช่ไหม
เผ็ด แต่ว่าน้ำจิ้มเขากลมกล่อมมากค่ะ
ครับมีน้ำจิ้มหวานก็มีนะที่เนี่ย
มันชอบน้ำจิ้มแบบนี้ไม่ชอบหวาน
โอเค
ไก่นุ่มค่ะ อร่อย ไม่เหนียวด้วย
จริงๆมื้อเที่ยงนี้น่าน่าจะใกล้หมดแล้วนะครับจริงๆก็คือเราเป็นจานสุดท้ายสามจานสุดท้ายนะครับพอดีเลย
หมดแล้ว
เนี่ยเวลาข้าวมันนะนี่ มันต้องแบบนี้
มันต้องมีเพลงด้วยบอส
ก็เดี๋ยวไปใส่
A few moments later.
กินของหวานต่อ
ไปกินของหวานต่อนะ
ไปเพิ่มน้ำหนักต่อนะคะ
ที่ชื่อร้านอะไรนะครับ ป้าไพอะครับป้าไพอ๋อจริงๆคือแบบกินมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะไม่เคยจะรู้จักชื่อร้าน
ตอนนี้ก็มีหวานเย็นกะทิข้าวโพดเผือกโกโก้
อ๋อ
สับปะรดแล้วก็ทุเรียนครับ
ทุเรียนเนาะ โอเคพี่ทำเองหมดเลยหรือเปล่าครับ ร้านทำเองหมดเลยนะ กินตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะ
พาดูท่าทำไอศครีมนะคะคือฟับมากนะคะบอสเรา
พี่ร้านนี้อยู่ถนนอะไรนะครับพี่
อันนี้ซอยยี่สิบเก้า
ซอยยี่สิบเก้านะครับ
ซอยยี่สิบเก้าเพชรเกษม
เพชรเกษมเนาะ
แต่ว่าส่วนมากเขาจะเรียกซอยสเน็ค
แต่ว่า
ซอยสแน็ค
ซอยสแน็ค
ทำไมเขาถึงเรียกซอยสแน็คคะ
มันมีเบเกอรี่เมื่อก่อนมีร้านเบเกอรี่
ชื่อสแน็คเหรอครับ
อ๋อ
อ๋อจริงเหรอ ไม่รู้เลย
อ๋อเนี่ยไม่รู้เลยจริงๆ
ไม่รู้
ดังมากจนถึงขั้นเรียกเป็นชื่อซอยเลย
เพราะว่าถ้าว่ามีคน
มีสลิมด้วยนะคะ
เออไม่ใช่สลิมแบบนั้นใช้คำนี้ไม่ได้นะครับตอนนี้ไม่ได้นะครับตอนนี้
<laughs> ให้เรียกว่าอะไรเดียว
เออ
วุ้นเส้น
สลิมสลิมอะไร
วุ้นเส้
วุ้นเส้นย้อมสี
<laughs> วุ้นเส้น
เดี๋ยวเราไปต่อกันไหมครับพี่บอย
ต่อไหนล่ะสองล้านแล้ว เอาท้องที่ไหนใส่
อืม
เอากระจกที่ไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
ยังจะมองมองมอง
แต่นะกินตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับร้านนี้ก็แวะมาได้อยู่ตรงซอยสแน็คก็คือซอยอะไรนะยี่สิบแปดใช่ไหม
เพชรเกษมยี่สิบแปด
ไม่ใช่อย่างที่แปด
ยี่สิบแปดครับ ปากทางจะเป็นพวกร้านร้านทองอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับแล้วก็แต่เมื่อกี้รถเราจอดกันอยู่ข้างหลังนะครับ
เรารู้ประวัติแล้วยังคะซอยสแน็ค
ซอยสแน็คซอยสแน็คเมื่อกี้พี่เขาเล่าให้ฟัง
ใช่ว่า
บอกว่าซอยสแน็คอะมันเป็นซอยที่เมื่อก่อนจะมีร้านเบเกอรี่ที่ชื่อว่าสแน็คนะครับแล้วก็ก็เลยตั้งชื่อว่าซอยสแน็ค
คือมันดังมากร้านเบเกอรี่นี้ใช่ไหมใครๆก็รู้จักแล้วก็เลยแบบ
ซึ่งผมเองอยู่หาดใหญ่ในมาตลอดนะแต่ว่าไม่รู้จักไม่รู้จักนะ
ยังไม่รู้จักเลย
คือมันดังถึงขั้นว่าเอามาตั้งเป็นชื่อซอยได้เนี่ยก็อยากรู้เลยนะว่ามันเป็นมายังไง
อืม
หรือมันเป็นร้านเดียวในในซอย
มันต้องเป็นจุดเด่น
แต่เมื่อเมื่อกี้เขาก็บอกว่ามันมีร้านอื่นอยู่แต่เป็นแค่ว่า
ไม่หรือมันมันอาจจะเป็นแลนด์มาร์กไง
จุดเด่นของร้านเนี่ยเออมันดูเป็นเหมือนเป็นร้านที่มีชื่อเป็นเอกลักษณ์ที่สุด
อืม
อืม
เขาก็เลยเอามาเรียก
ใช่ ร้านอะไรมีงู
ซอยสเน็ค
สเน็ค มันไม่กับสแน็คไม่เหมือนกันมดในมือมีกี่ตัว
สเน็ค
มีกี่ตัว
สองตัว
ผิดเฉลยนะคะมีสามตัว
อืม
มีกี่ตัว
ไม่ใช่ N N A สามตัวใช่ไหมคะ อยากรู้ไหมว่ามดในมือเรามีสีอะไร
ขออนุญาตกลับบริษัทก่อนนะ
เออพี่ สลิม
สำหรับวันนี้นะคะรายการพุงกางข้างถนนนะคะก็ขอลากันไปก่อนค่ะ อี พี หน้าจะพาไปกินที่ไหนนะคะก็ติดตามกันด้วยละค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่ไม้นะเอามานี้
ไม่ค่ะคือความมันมั่นใจขอกอดเอาไว้
โอเคก็เจอกันครับ
อี พี สอง
บ๊ายบาย
เจอกันอี พี สาม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คุณซัด
อืม
นี่ผมมีคำถาม
พี่พี่พี่เขาเลี้ยง
เล่นพี่ เล่นพี่ปอคืนนะ
อือหือ
พี่ปอ รู้ไหมว่าสุนทรภู่เป่าปีหรือเป่าคุย
ต่อปี
เป่าปี่
เป่าปีเหรอเป่าปีเหรอ
อืม
ถามใหม่นะสุนทรภู่เป่าปีหรือเป่าคุย
อืม เป่าปี่
เป่าปี
อืม
เป่าปีเหรอแล้วสุนทรภู่ไม่ได้เป็นคนแต่งเหรอพี่
อืม